สวัสดีค่ะ อีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ วันนี้เรา มารีวิวท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ ตรงกับพายุเข้าพอดีนะคะอันนี้เราจะส่งที่อำเภอภูเขียวนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะแต่นี้จะเป็นรถไม่ดั้มนะคะ ตัวท็อปรุ่น ห้าถึงเจ็ด ตันนะคะ เราไปดูกันนะคะ เครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Isuzu Turbo สามพัน Inter นะคะ สี่ เค เอช หนึ่ง นะคะ ในส่วนของตัว Turbo เนี่ย ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ใส่เป็น Turbo ที ดี ศูนย์หก นะคะ นี่แล้วก็ติดตั้งไฟให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมในส่วนของงานเทอร์โบนะคะ จัดให้แจ่มๆนะคะ เครื่องนะคะก็ มีอุ้มลมนะคะให้นะคะ ตัวปั่น power ก็จะเป็นของใหม่ตรงรุ่นนะคะ แบบนี้เลยนะคะกรองแก้วกรองอากาศมีให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ส่วน ระบบเบรกนะคะคันนี้เป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ ระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ มี เกจวัดลมแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็วัด boost นะคะสำหรับตัวเทอร์โบนะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของเกจน้ำมันนะคะ เกจไดชาร์จ เกจความร้อนนะคะนี่ทั้งสามตัวก็จะเรียงกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ เบรกมือนะคะ แล้วก็ตีปิดกล่องหลังให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ ด้านหน้าที่นั่งก็กว้างขวางนะคะ ด้านหลังกันเสียงเก็บเสียงนะคะกันความร้อนนะคะ ตรงนี้ตรงส่วนของตัวเครื่องนะคะนี่พวกฟิวไฟแสงไฟก็จะอยู่ในด้านนี้นะคะ เช็คระบบได้ง่ายเลยนะคะพวงมาลัยหกล้อนะคะ จับถนัดมือแน่นอนนะคะ ที่นั่งก็กว้างขวางนะคะ ถังเบรกจิฟฟี่ของเรานะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ โอ้ถังเบรกจิฟฟี่นะคะ เพราะว่าจะอาจจะเป็นรถไม่ดั้มนะคะ ก็เลยจะทำให้เห็นยากนิดนึงนะคะคัสซีนะคะ ลูกค้านะคะ ถึงจะเป็นรุ่น ห้าถึงเจ็ด ตันนะคะคันนี้เราจะใส่ให้เป็นคัสซีเหล็กรางหน้าหกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว slow นะคะ ก็เป็น slow นิสสันนะคะ มี slow ให้พร้อมเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ นะคะเกียร์ลูกหน้าก็เป็นเกียร์อีซูให้ชนกับตัวเครื่องนะคะ แหนบเต้าใหม่เจ็ดเซนนะคะ ความหนาของแหนบนะคะเดี๋ยวจะจะให้ดูความหนาของแหนบ เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานแหนบนะคะก็ใส่เป็นแหนบเต้าใหม่เจ็ดเกนให้ลูกค้าเลยนะคะ ยางหลังนะคะ เป็นยางเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบห้านะคะ ขนาดกระบะบรรทุกนะคะ ความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะคะ ยาวนะคะ อันนี้รวมมานั่งนะคะ จะอยู่ที่ สามเมตร สามสิบนะคะ สามเมตรสามสิบรวมมานั่งนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเพิ่มความยาวนะคะ เป็นสามเมตรหกสิบรวมมานั่งนะคะ เป็นกระบะเหล็กนะคะ ก็ นี่ก็จะส่วนสูงจะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ในส่วนของตัว รถนะคะ กระบะเหล็กนะคะ ยางหน้าเป็นยางเจ็ดร้อยขอบสิบห้านะคะ ในส่วนของงานสีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จะเลือกแบบเลือกลายนะคะ การเพ้นลายต่างๆนะคะ ก็สามารถแจ้งลูกแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะ อยากได้ลายแบบไหนเขียนชื่อแบบไหนนะคะ สีสันแบบไหนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งนะคะถ้ารุ่นตัวท็อปเราก็จะให้ตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะ มีกระจกด้านหน้านะคะ ติดฟิล์มให้พร้อมนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พร้อมครอบสแตนเลสนะคะ กระจก นาซานะคะไฟหลังคานะคะบังฝุ่นนะคะ ก็อยากได้แบบไหนก็แจ้งได้นะคะหนูคะเพิ่มเติมในส่วนของบังฝุ่นนะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคิวงานของเรานะคะ รุ่นบรรทุก ห้าถึงเจ็ด ตันนะคะท่านใดสนใจก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ หรือเข้ามาชมผลงานได้ที่ อู่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะคะ ก็แวะมาชมผลงานกันได้ค่ะ สวัสดีขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า